สวัสดีครับ คุณนบี ผู้หญิงที่สำคัญที่สุดของผมนะครับ
น่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไอ้ปอง นี่มันดอกไม้อะไรของแกเนี่ยมันเหม็นขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่แกไปเอาดอกไม้มาจากหน้าหลุมศพแกใช่ปะ
นี่เพื่อนนะ ยังไม่ตาย เธอควรดีใจนะ ที่มียูทูบเบอร์หนุ่มสุดหล่อ ที่มีคนติดตามหลักล้านคน เสียสละเวลาไลฟ์แล้วเอาดอกไม้และของกินมาฝาก
แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันเป็นของที่สปอนเซอร์เขาจ้างให้แกไลฟ์แล้วแกก็กินไม่หมดเลยเอาไม่ฉันกับยายแสนดีกินเนี่ย ไอ้ปอง
วันนี้เพื่อนหมอมาเธอจะมาเหรอ
ไม่ต้องมาทำหน้าซื่อบื้อเลยเขาก็เข้าออกห้องฉันตลอดนั่นแหละแกรู้ใช่ไหมว่าเขาจะมาวันนี้แกถึงได้มาห้องฉันอะ
แกพูดอะไรของแก ฉันบอกไง ฉันไม่มีเยื่อใยอะไรกับเพื่อนของแกแล้ว เลิกคือเลิกนะ
ก็คนบอกเลิกเนี่ยดันเป็นไอ้ยายแสนดีไง แกไม่อยากเลิกก็ต้องเลิกว่าไอ้ปองแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ มาทำตัวตีเนียนจะง้อเขาฉันบอกได้เลยนะว่าชาติหน้าเหอะแกถึงจะง้อได้อะ
ใครบอกว่าฉันง้อเพื่อนเธอ ฉันไม่สนใจเพื่อนเธอรู้เว้ย ฉัน move on มานานแล้ว
สาบานดิ
สาบานสิ ถ้าฉันยังรักเพื่อนเธอ ขอให้ฉัน
นี่ไงยังไม่ทันสาบานเลยเนี่ยฟ้าลงโทษกันแล้ว แกเนี่ยนะไอ้ปองเจ้าชู้สุดๆไปเลย ดีแสนดีเสียใจจนเขาเลิกชอบผู้ชายไปแล้วเนี่ย นี่แกโชคดีมากเลยนะวันที่แกเอาผู้หญิงไปนอนถ้ามันเอามีดผ่าตัดไปด้วยนะวันนี้แกไม่เหลือสายยางให้ฉี่แล้วไอ้ปอง
แกสองคนนี้ เหมาะสมมากๆที่เป็นเพื่อนรักกัน คนหนึ่งเป็นหมอที่รักษาหมา อีกคนหนึ่งก็มีหมาอยู่ในปาก
แหมฉันก็ถึงเป็นเพื่อนไอ้ลูกหมาอย่างแกได้ไง
โอ้โหปาก เธอจัดการอาหาร เดี๋ยวฉันนั่งรอกิน
เอ้ย ฉันจัดอาหารแกนู่นเลยนู่นไปเอาผ้าในเครื่องแล้วไปตาก
เฮ้ย ฉันเป็นผู้ชายนะเว้ย จะให้ฉันทำงานผู้หญิงได้ไง
อ้าวก็กลับไปเลยถ้าเกิดว่าจะไม่ช่วยฉันทำงานนะออกไปเลยเราไม่ต้องมาใช้ฉันเป็นเครื่องมือในการง้อแสนดีแล้วนะ เอาไง
ที่ฉันช่วยแก ไม่เกี่ยวกับยายแสนดีนะ แต่ที่ฉันช่วย เพราะเห็นแกเป็นเพื่อน
เชื่อก็โง่ละ
ความจริงจากอะไรฮะ ไม่มี โอ้ gosh แม่ยังไม่ใช้ฉันขนาดนี้เลย
ไอ้ปองแสนดีมาแล้วเนี่ยมาเปิดประตูหน่อย
น้องไงใครกลัว
เร็ว
เธอลืมมันแล้วใช่ไหม ลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่